สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทางบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเปิดทุกมื้อวันศุกร์พี่น้อง อยู่หลังเทคโนพี่น้องทางมาคณะทรัพย์พี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมา สอบถามราคางัวพี่หน่อยพี่น้องมาซื้อมาขายงัวพี่น้องมาได้พี่น้องทุกมื้อวันศุกร์พี่น้อง บ้านนาเหมืองน้อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิพามาสำรวจราคางัวเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยบ้านๆ หางน้อยบ่
ลูกมันผสมดีอยู่ดิ
โอ้ลูกพ่อพันธุ์ได้นี่
ลูกพ่อพันธุ์ผสมหลอด
แม่ลูกพี่น้องแม่ลูก ลูกเถิกลูกเถิก
59
ราคา59บ่ มือหัวหน้า
59เพิ่นห้อง
บ่ต่อแม่ล่ะ
อยากได้ต่อเอา
ต่อเอา
แน่
59
เพิ่นห้อง59เพิ่นต่อเอาว่าซั่น
อยากได้ต่อเอาเพิ่นว่า
หางคุณเลย
ต่อรถ เนาะ เพิ่นมาให้ต่อเพิ่นบอกให้ต่อไป เพิ่นว่าอย่าต่ออย่าต่อเพิ่นว่าต่อรถเพิ่นว่า
โอ้ยบ่ได้เด้
ลูกบักเถิกลูกบักเถิกลูกเถิก ลูกเถิก ลูกแรกบ่นี่
บางลูกสอง
ฮะ ลูกแรกเนาะ
ลูกสอง
สองในท้อง
ในท้องนี่ก็บ่จักสองก็ได้
ตู้สองในท้องเสื่องยังไว้ล่ะ
บ้าน
เสื่องบ้านเนาะเสื่องบ้าน
ใส่สินใหญ่กว่าเก่า
เอาต่อแม่ล่ะผู้ใดสิต่อก็ได้ ฮะ ต่อแล้วบ่ โอ้ย
เพิ่นบ่ยอน
เพิ่นบ่ยอนเนาะ มื้อนี้บ่มีงัวพี่น้องเอ้ยงัวควายบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อฝนตกเมื่อวาน ฝนตก พ่อค้าบ่ได้เอางัวมา งัวควายก็บ่หลายคนก็บ่มาย่างเลาะพี่น้องมันตกฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ ตลาดก็ ซบเซามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่พ่อค้าไหลหลุดๆอยู่ คนมาหาซื้อบ่ค่อยหลายพี่น้องบ่ค่อยมีแต่พ่อค้า นี่พี่น้องพ่อค้า เพิ่นว่านั่นพ่อค้าเพิ่นว่าผู้ใดอยากขายงัวขายควายนั่นติดต่อมาเบอร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ ในห้างหยังซื้อเฮา
2,000ได้สิซื้อยังวะนะ
ผู้ใดอยากขายงัวขายควายโทรมาบ่
ครับ
เบอร์ใดเบอร์เฮา
086
086
026
026
8130
8130ในห้างหยังล่ะ
วิโรธครับ
ในห้างวิโรจน์เนาะ ซื้อให้ราคาดีราคาสูงมันบ่
ครับผม
โอ้ไม่ห้างนั่งใหม่หันมันบ่มีไผเลี้ยงซอยแล้วโทรมาอยากขายเนาะ
ครับครับ
โทรมาหาในห้อยโลดเด้อพี่น้องเด้อ ในห้างเพิ่น ผู้ใดอยากซื้องัวขายงัวก็ได้โทรมาหาเพิ่นโลด อันอยากได้งัวเลี้ยงโทรหาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีงัวพี่น้องงัวบ่ค่อยหลายคนก็บ่ค่อยหลายมันฝนตก
จะเอามาหนักรถนี่ยังได้แต่แม่นเฮาบ่ขึ้นรถมานำเด้อ
ใช่ละของเฮาใช่ละ
เด้อนี่
โอ้ของใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ของใหญ่เด้อครับนี่ของน้ำนี่
ของใหญ่ของใหญ่
สัมภาษณ์เลยนะ
แม่ลูกกันบ่ล่ะนี่
แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกพี่น้อง
แม่ลูกประกันม่านตัวนี้
ประกันม่านพร้อมเนาะ
ลูก
แม่ลูกกับแม่อีกแม่กับแม่ลูกอีก มันจักตัวแล้วลูกมันนี่
ลูกมันได้ตัวเดียวนี่เด้แต่มันเป็นงัวเขา
โอ้ลูกตัวเดียวเนาะมัน เขายาวซื่อๆพี่น้อง
ไว้เดี๋ยวเอามาให้เล่าดิ
ประกันม่าน
โอ
แล้วตั้ง้แต่เป็นสาวม่านลูกอ่าง
ลูกสาวลูกสาวพี่น้องลูกสาวราคา หลายปานใดล่ะ
ห้อง70,000จ้ะแม่ลูก
70,000
ห้อง70,000 ประกันม่าน
ห้อง 70,000เนาะประกันท้องเนาะท้องบักหยังลูกมัน
จ้า
แยกแม่แยกลูกก็ได้เนาะ
ก็ได้จ้ะ
แต่ว่า
ลูกได้
ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ 70,000ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อยังต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า
จ้าห้อง70,000
ลูกมันสนสมไว้ผ่านจักรอบแล้ว
เข้า3 รอบอ่ะเด้จ้ะ
โอ้3 รอบแล้วเนาะลูกบักหยังล่ะ
บักซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนพี่น้องซุปเปอร์แมน
จ้ะซุปเปอร์แมนจ้ะ
ผ่าน3 รอบ ห้องไว้70,000เนาะ
70,000จ้ะ
ยังต่อได้เนาะ
จ้ะ
สมแต่วันที่
5 มกรา
5 มกราพุ่น
จ้ะ
หลายรอบแล้วพี่น้องหลายรอบแล้วให้ห้อยหยังล่ะซื้อเฮาบ่นี่
แม่อองจ้ะ
ไม่ออกเนาะ
จ้ะ
อยู่ไสบ้านเหรอ
อยู่หนองรักสร้างจ้ะสว่างเท่านี้ล่ะ
น้องรักสร้างพี่น้องมีเบอร์โทรบ่
084
084
393
393
5164
5164
แล้วก็กล้วยเถิกตัวนี้
เออควายก็มีเด้อพี่น้องเด้อควายเถิกนี่หลายได้เถิกนี่
ค่าต่ำๆ25,000ห้อง
25,000เนาะห้องราคาห้องยังต่อได้พี่น้อง
นุ่มอันลั่นเลยนี่
ยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจจะได้งัวได้ควายก็โทรหาแม่อองเด้อพี่น้องเด้อ โทรเบอร์โทรเมื่อกี้แหละพี่น้อง โทรหาเพิ่นโลดมื้อนี้แฮงบ่มีงัว
กันไปเลยแล้วก็จงคุณเอาไว้หันพ่อเอานั่น
ใช่แล้วของเฮา
เข้าใจบ่มื้อนี้แหละมื้อนี้ ไล่เรียบร้อยแล้ว
ใส่
เพราะว่าเขียนไว้หมดดินลงเท่าใดจักรถเนี่ยนะเขาเอาเนี่ยมันฆ่าเขา
บอกมันปีกแข็งให้เขา
โอ้
ไปกัน บางๆดาราทุกคน
แม่ได้ถึกอันนี้
แม่
ตัวแม่พี่น้องตัวแม่
มันสิมีเหลืองหยังไทยเนาะจะไปเข้าไอ้ผู้เบื่อมนุษย์ พวกจังหยัง
เป็นงัวแม่ แม่สาวหน่อย
บ่ยากดอก
สาวหน่อยๆพี่น้อง จักบาทละตาเนี่ยจักบาทละนี่ราคามัน
เอา
33,000พี่น้องงัวแดง
ย้ายไปหน้า
แข้งขาก็ดีอยู่พี่น้องสาวหน่อย
อันนี้ดินนี่หน้าดินนี่หน้า
ๆราคา 33,000
เราซื้อ
พี่แม่หนึงพี่น้อง
ธรรมดาเนี่ยมันต้องหาว่าหน่อย
แม่นี่ก็แม่เนาะ บ่แม่นเนาะแม่นี่เนาะ โอ้แม่ขาวใหญ่นั่นบ่ พี่น้อง แม่ขาว แม่สาวแม่ขาวพี่น้อง ราคา 45,000พี่น้อง ท้องว่างบ่มีลูกเนาะ มันเป็นแม่สาวบ่ โอ้ยังบ่ได้ผัวเนาะ
คนนั้นได้ผัวกันได้ผัวกันได้ลูก
โอ้ได้ผัวเลยได้ผัวได้ลูกเลยเนาะ
กันได้จู้อาแล้วก็เบิ่งเอา
โอ้ได้สี่ราคา45
เว้าไว้
โอ้45เพิ่นห้องพี่น้องอันนี้30ปลายเนาะ
อันนี้ก็30ปลายห้องจะซื้อได้
เพิ่นห้องไว้พี่น้องให้ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเบอร์หยัง083 4388
อันนี้แหละ
969
ผู้บอกเงินมาคำมาหาเขา
ในห้อยกงเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่กงพี่น้องโทรหาเพิ่นพี่น้อง โอ้พี่น้องแม่แดงกำลังมาเขาเจ้ากำลังมามื้อนี้มันฝนตกเขาเจ้ามาสวยแน่พี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่ เบิ่งแม่อันแม่ลูกพี่น้อง เพิ่นกำลังมาอยู่พุ่นแม่ลูก
มันเป็นแม่ลูก
แม่ลูกกันติ แม่ลูกพี่น้องแม่ลูก
เป็นตัวนั้นนะตัวที่
โอ้นี่บ่ลูกสาวมัน ลูกชายหรือลูกสาวล่ะ โอ้ลูกสาวเนาะ ลูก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 เพิ่นเบิ่งดูลูกหลานลูกเร็ว ลูกแดงพี่น้อง โอ้ลูกสาวใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ลูกจักโตแล้วนี่ตา
ง้อนี่ง้อหกแขวหก
หัวแขวหกลูกสองเนาะลูกสาม
ประมาณนี้แหละ
ประมาณลูกสามพี่น้อง
เบิ่งละแขวหกง้อ
แขวหกลูกสามป้าลูกสาวมันไหม แม่เพิ่นเด้บ้านมีท้องมีลูกบ่ในท้อง
มีครับมีติดแล้วแม่นะ
สมยังไว้หึ
มันใบสมมันบ่มีนะ
โอ้สงสัยสิสมโตเนาะ
บ่แม่นดอก
โอ้สมใบ
ขนาดนี้ต้องสมหลอดละ
สมหลอดอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่เก็บไว้เนาะ
ใบครับมันเหีย
โอ้ใบเฮียพี่น้องแต่ว่าหันคิดว่ามีลูกแล้ว
มีครับมีเพราะว่ามันออกละสีน้ำตาลแล้ว
โอ้มีน้ำเมือกออกแล้วเนาะ
เพราะว่ามันน้ำเมือกออกนี่งัวเถอะผมคุบฝูงอยู่นี่
โอ้
มันบ่หัวซ่าเลย
มันบ่หัวซ่าน้ำเมือกออก แม่ลูกนี่แม่มันนี่สูง104เนาะ
หัวกลัวไหมกลัว
ประมาณ กลัวเนาะ4บวกเนาะ
เจ้าเบิ้งข่อยนี่นะนี่
โอ้ 45เนาะ
เจ้าเบิ้งข่อย106 อัน160
โอ้160เนาะ
167
ประมาณ100
ข่อยนี่167เนี่ย งัวนี่อยู่ประมาณ105แล้วล่ะ
105บ่
105เกือบ 106แล้ว
105เนาะ สีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ
ตัวนี้เขาเอิ้นสี
แม่มัน แต่ว่าลูกแดงงามอยู่เนาะ
เหลือง ครับ
สีเหลืองบ่
เขาเอิ้นเหลือง
ลูก ออกแดงทรงลูกอยู่เนาะ
ทรงแล้วเนาะ
ทรงสีลูกดีอยู่ ราคาอะไรไม่ตานี่
ผมอยาก97ครับ
โอ้97พี่น้อง97นี่เป็นราคาห้องเนาะ
กะว่ามันเบาราคาพอดีพอดีหั่นล่ะผมบ่ฮ้องหลายครับ
โอ้พอดีเนาะ ห้องคันมันต่อได้ก็บ่หลายนิดหน่อยเนาะ
ครับต่อได้แก่นิดน้อยค่าลงค่าเรือ
ต่อได้นิดหน่อยค่าเนื้อ
พอส่งให้กันได้
90 90เท่าไหร่ก็เมื่อกี้
97ครับ 97ครับผม
97ต่อได้นิดหน่อยเนาะ ในห้อยยังล่ะซื้อเฮาบัด
นายห้อยลืมครับนายห้อยลืม
น้องหอยลืมอยู่ไสบ้านเฮา
อยู่วลิตครับ
อยู่วาริดเนาะ
อยู่วลิต
มีเบอร์โทรบ่ฮะ
เบอร์โทรก็081 0 055
081 055
3940
3940
ครับ
ในหอยลืมเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแม่งามๆพี่น้องโทรหาเพิ่นพี่น้องต่อรองเพิ่นว่าต่อได้นิดนึงอยู่
ครับครับต่อได้นิดหน่อย
อันนี้แม่นอนอยู่กับเฮาบ่นี่
แม่นอนนั่นก็แม่นครับ
โอ้แม่นี่เนาะล้างได้เลยแม่นี่ตา
แม่นี่อยาก43ครับ
โอ้43พี่น้อง
แม่นี่ก็ติดแล้วนี่
เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับครับแม่นี่ออกสีน้ำตาลแล้ว
โอ้มีน้ำย่อยออกสีน้ำตาล ติดมีลูกแล้วเนาะ
มีครับ
ลูกคนนี้ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับลูกแม่ลูกแม่นี่
ลูกแม่พี่น้องลูกแม่
ลูกแม่
ลูกจักตัวซ้ำนี่ฮะ
เขาก็ได้ลูกสองตัวครับ
ลูกสองเนาะสามในท้องแล้วเนาะ
สามในท้องนั่นล่ะ
สามในท้อง
ว่าเกตเกตเดียวหรอครับตัวนั้นว่า
135เนาะความสูงเนาะประมาณเนาะหรือ104เพิ่นบ่
แหะพูดแล้ว
104เพิ่นเนาะ
ประมาณ135ถึง104พูด
35บวกบวกเนาะ แต่ว่าเป็นงัวขาวเนาะ
หัวขาวครับที่เขาเอิ้น
ลูกสองสามในท้องพี่น้อง ติดโบดบ่นี่
ติดโบสครับติดโบส
เป็นงัวติดโบดพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงลูกจากจ้อยยักน้อยเนาะเพราะว่าลูก
จอยจังหน่อยแต่ว่ากำลังสิอ้วนแล้ว
กำลังสิอ้วนเนาะ แม่มันมีลูกเลยมันก็อ้วนแล้วบัดนี้เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าแม่มีท้องพี่น้องราคาเด้บัดนี้ตา
อยาก43ครับ
43เนาะ
ครับ
43ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อต่อมาต่อรองได้พี่น้อง โทรมาหาในห้อยก็ลืมพี่น้อง
นี่ของผมอีกตัวนึงนี่แม่แดงนี่
โทรมาหาเพิ่นเบอร์เมื่อกี้แหละพี่น้องเจ้าเดียวนี่ละเจ้าเก่านี่ละพี่น้องนี่
พี่มาเบิ่งแม่แดงพี่
โอ้แม่สาวเนาะ
แม่สาวน้อยนี่
แม่สาวน้อยนี่ก็งามพี่น้องแม่นี่ราคาเบาๆเนาะหลายในราคามันนี่
ราคากับเบาๆได้นะอยาก35
บ่ <laughs> ราคาเบาๆเนาะ
ครับมันแดงนะ
มันออกแดงเนาะสีเนาะ
ครับครับครับ
ถือกระแพงละสีแดงไว้ก่อนมันบ่
เพราะว่ามันก็แข้งขามันก็สั้นดีนะ
โอ้แข้งขาก็ดีพี่น้องยืนตรงดีเนาะ
ครับครับ
ท้ายก็สูงดีไปพี่น้อง30เท่าไรก็ตา
35ห้องครับ
35ห้องยังต่อได้เนาะ
ห้อต่อกันต่อกันครับต่อกันได้เบิร์ดคุณโตนั่น
โทรมาต่อรองด้วยพี่น้องเด้อหันผู้ใดสนใจก็ได้พี่น้องน้ำพญายลืมให้ห้อยลืมพี่น้อง เบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้องนี่แหละของเพิ่นมีอยู่สองโคมนะครับแม่สาวนี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องโทรมา มาพี่น้องมา งัวเถิกหรืองัวแม่ล่ะงัวเถิกบ่เรื่องอะ เถิกบ่บักเถิกบ่
ครับ
ลูกบักบ่มพันกลางทงหรือบ่มพันล้าน เก้าเจริญบ่นี่ปาดพี่น้องเพิ่นว่า เก้าหน้าเก้าหลังเพิ่นว่าใส่ได้แม่มันนี่ล่ะ
แม่มันเลี้ยงผู้เบา
โอ้แม่เป็นผู้เบาล่ะตายซื้อบ้านนี่ แม่เลี้ยงผู้เบาล่ะพี่น้องเอ้ยเลี้ยงตั้งแต่นี้ ว่า
เก้าหน้า
เก้าหน้าเก้าหลังพี่น้อง อายุมันได้จักปีแล้วนี่
3 ปีแล้ว
อายุ3 ปีพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่งเขาดูเพิ่นว่า
เฮ็ดไผเฮ็ด
เก้าหน้าเก้าหลังเนาะ
ราคามันน้องแสนเพิ่นบ่ ตายเลยราคา
130,000ครับ
แสนสาหัสบ่
130,000ครับ
เพิ่นห้อง130,000
130,000 130,000เท่าไหร่เจ้าของเพิ่น
นี่
โอ้ยนายห้อยอัน
130,000
อ้ายละนั่งอยู่นี่
นายห้อยซักพี่น้อง
ผู้เคยดีใจ
ใช่ละผู้สาวใช่ผู้สาวผู้สาวอยู่ไส
ห้าวน่ะเขาว่า
ห้าวนะ
มาจ้ะ
โอ้เลี้ยงแต่ผู้สาวเมียข่อยสอข่อยเมื่อคืนเห็นบ่
โอ้ยนายห้อยซักพี่น้องเอ้ย มักอยู่บ่ยาย ซื้อเอาน้ำเหล้าแน่
สิมักรุ่นไหนขาวจุด
เนาะขาวจนพูนแม่
คนมันสิล้นนี่ติดยาเข้าไป
โอ้ย
มันคนแบ่
คนสิล้นติดยาเข้าไปนี่
เจ้าไปได้มาจะใส่ไปรักมากบ่
โอ้ยข่อยบ่รัก
บ่รุ่นนี้บ่รักของไผหรอกเนาะมันบ่
มีแต่ผู้โทรหา
บ่ รุ่นนี้บ่
ฮะ
โอ้ยรุ่นเขาก็โทรหาแล้วเนาะ
ไป3แล้วไง13พุ่นน่ะ
13
เออไป 8,500
1,300นี่บ่นี่ 1,300นี่บ่เอา13
13,000
โอ้ 13,000โอ้ยมันแพงโพดหัวหน้าเบ้าไหมเบ้า โอ้ยมึงเนี่ยเป็นแม่13,000พี่น้องมึงราคางัวแม่
ขายไปขายไป
เอาเจ้าให้เล่าหลายไปเลย เจ้าให้เล่าหลายไป
8,500
8,000ห่วยเฝ้าขายรถถึงเขาเจ้าให้ 8,000 เหรอ
ข่อยก็บ่จ่ายเงินก็แล้ว
ขาย
เศร้าจะซื้อเมียมา
ฟังเลยนี่ข่อยบ่จ่ายเงินก็แล้วกัน
บ่ซื้อไปเลี้ยงไปซื้อ
ข่อยบ่อยากเลี้ยงว่ะ
เมียบ่เป็นหยัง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 
จ่ายเงินอย่าให้เราเมื่อนำเด้อเรายางเมื่อ
มันสิผิดกันย้อนค่อยน้อยตัวนี้ล่ะ แม่นบ่
ข่อยนี้หรอก
ผัวเมียสิผิดกันย้อนค่อยน้อยตัวเจ้านี่ล่ะ
นี่เป็นยังนี่แม่
อันเมียบ่จ่ายเมื่อเมื่อไหร่
ปล่อยนี้ปล่อยนี้นะ
ผัวอยากได้พี่น้องเมียบ่เอาเพิ่นว่า
ปล่อยนี้นี่ มาขอมันนะ
โอ้เขามันจะเอาเนาะ
เมื่อละล่างให้เพี้ยนแล้ว
นั่นเห็นบ่ล่ะสิผัวเมียสิผิดกันพี่น้องเอ้ย
ผัวอยากได้เมียบ่อยากได้
ลูกบ่เก้าหน้าเก้าหลังนี่เราเฮ็ดเส้นมื้อนี้ ไม่ขายเถิดขายเพิ่นเถิด
บ่แล้ว
ขายบ่ได้เพิ่นว่า
โอ้ยเบิ่งควายเลยฮอด 8,000 9,000 เลยนี่แม่
บ่เอาไว้ บ่ฮอดก็ไว้แล้ว
อย่าห้องน้ำด่างเด้อ
เออบ่
บ่ซื้อเด้อบัด
เออโอ้ย
ราคาต่ำเก่าเด้อ
นั่นพ่อใหญ่เติ้งต้มมาให้เรียบร้อยนะ พ่อใหญ่เติ้งต้มให้เรียบร้อยแล้ว
เพิ่นว่าแม่มันมีลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบางแแต่มันยังก็จะซ้ำนี่เนาะ
เสื่องไว้
ฮะแม่มันเสื่องเหรอ
มันสิออกลูกแล้ว
แม่มันนั่น
แล้วสิเขามันสิขาย
โอ้
ยเป็นแล้วนี่
นี่ก็เสื่องไปแล้ว
เสื่องเป็นแล้ว มันเขามาเนาะ
แม่บักใหญ่แม่
โอ้ยพี่น้อง
แม่บักใหญ่นี่แม่
โอ้ยย่างก็จะพอมันกินยาบ่ละตานี่
บ่กินตัว
มันแหบเอาปากมันเป็ด
ยา
โอ้ย
เป็ด
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่ง
มันเพื่อนกันได้ปากควาย
เบิ่งหน้ามันแน่
มันบ่กินยาดอก
ซ้ำนี่ก็ 13,000 เพิ่นให้85ผมกิน75
เออ85ยังบ่ขาย
85โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
บ่มีที่แบบนี้
หายากแล้วเนาะรุ่นนี้เนาะโอ้ยเพิ่นบ่ขายพี่น้องเพิ่นสิขาย 13,000 บ่ได้ของเพิ่นดอก
ไป
มาพี่น้องมาเบิ่งแม่นี่พี่น้องแม่ลูกเบิ่นแม่นบ่
แม่ลูก
แม่ลูกพี่น้องลูกจักตัวละซ้ำนี่
สองตัวนี่ล่ะ
ลูกสองนี่เนาะในท้องมีลูกบ่นี่
ยังกำลัง
เกือบมีพี่น้องยังท้องเป่าอยู่พี่น้องยังบ่เสื่องยังบ่เสื่องยังยากกับลูกอยู่บ่ได้ไปเสื่องง่ายดอก
ขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วมันบ่โอ้โคมลูกแล้วพี่น้องแต่ว่าหั่นอึดหญ้าจักหน่อยเนาะบ่มีหญ้าบ่ทางบ้านเหรอเขาเจ้าบ่ค่อยเอาหญ้าให้กินเนาะมันอึดหญ้าโอ้ย
เพราะว่าหัวอาหารให้
แม่กับลูกกินแต่หัวอาหารพี่น้องแม่กับลูก
กินห้อมเลี้ย
เนาะงัวมันขาดหญ้าราคาอยู่
50,000
50,000ยังต่อได้เด้เนาะต่อได้หลายเติบเพิ่นแม่นบ่
ต่อได้อยู่
ต่อได้พี่น้องในห้อยหยังละซื้อบ้านนี่
ห้อยจัน
ในห้อยจันอยู่บ้านหยัง
บ้านอูเมา
บ้านอูเมาพี่น้องมีเบอร์โทรบ่
มี
ฝากพี่น้องเฮาเนี่ย
082
082
858
858
9517
9517ในห้อยจันนะพี่น้องเด้อบ้านอูเมาพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงพี่น้องสนใจก็โทรหาพี่น้องเพิ่นห้องไว้50,000 50,000ถ้วนนี่เนาะ50,000ถ้วนพี่น้องเพิ่นว่ายังต่อได้อยู่มันหันอยากขาดหญ้าขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องขาดหญ้าจักหน่อยผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองกับเพิ่นพี่น้อง
แม่นละมึงก็ทำแต่เมีย
ตลาดบ้านนาเหมืองหน่อยพี่น้องมันเมื่อนี้มันฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องว่านตกเบิดมื้อนี้งัวควายมาก็บ่หลายปานใดพี่น้องบ่หลายปานใดส่วนมากก็มีแต่ของพ่อค้ามาซื้อมาขายแลกเปลี่ยนกันพี่น้อง
ขายแล้วขายแล้วเอา 2,000 5,000 2,000
เอาทั้งคู่น่ะเอาทั้งคู่น่ะให้ 7,000
7,300
ตัวได้7,000ตัวขาวนี่บ่
มันสิรอดร้อย
ตัวขาวนี่7,000มาติ
ใจอยู่หันหลังเทื่อเขาไปซื้อแพงย้อน
เอามาพันไก่แก่ดิ
ตัวแดงนี่เด้
จังซี่ล่ะเพราะว่า
กับไก่
จักพันนี่
อาศัยอนาคตข้าง
แก่
ครับตัวแดงเนี่ยจักพัน
หน้ามันหลายเติบก็ต้องซื้อออกมาก่อน
ฮะ
ตัวแดงนี่จักพันนี่
เท่าไหร่เอา
เขาก็ไก่แจ้นี่
เมื่อนี้จ้อยคอย
เบิดนี่เท่าไหร่นี่
เที่ยงได้บ่
โอ้ยจังสันนะเจ้าแล้วว่าคอยซื้อเกินแล้วไอ้
ซื้อเกินแล้ว
หาไม่ได้ตัวไหนดิ
บ่ผมเราลื่นผม1,000มาได้นี่ผมให้เพียงไง
อ๋อ 56 ซะ
เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง
เนี่ยเอา
ทีนี้ผมให้เพียงได้นี่ นี่อาตาแล้วยังให้ลื่นผมไหม
มันขายไปเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัวนี้ดอกข่อยง่ายเลยซ้ำข่อยให้
ลูกพี่คอยให้
ตัวนี้มันขายง่ายแล้วเดี๋ยวซ้ำข่อยให้ขายตัวนั้น
ขายไงก็มักซื้อให้ข่อยได้ไอ้ซื้อก้อนตัวเดียวข่อยจะขายให้เจ้า
ลูกพี่ ลูกพี่เหียบยาเขาเหียบยาเขา
ลูกพี่ข่อยสิให้นี่
สัมผัสยาตายนะแม่เนาะ
กันลุบให้มันจะลุบอยู่มันข้างในลุบนู้นจะหีบยาเล็งมาได้นี่
ลูกพี่ข่อย ยังไงมาถึงลูกพี่ข่อยยืนสูบยา
อย่าว่าสั่นว่าสี่เด้อ
ส่วนเดียว
ได้ลุบหรือมันจะสูบหีบเลี้ยงรถ
กันเว้ากันสันปีสันน้องว่ากัน
เอาเบาเต็มนั่นเป็นไหน
เอาสิหัวหน้า
เต็มผมเด้เต็มผมเด้
บ่เอาข่อยว่านี่ละ แล้วล่ะ
เต็มผมเต็มผมหรือเต็มหมควร
เต็มผมเลย
บ่เอาสินะหัวหน้าขออีก700นะ
โอ้
ละสนะครับว่า
สิไปขายซอย
พอสนะครับ
บ่
กับหมควรเอาให้
ไว้สั่น
ขาย
เต็มเลย
700 นั่น
บ่ไอ้ขอน้ำเพิ่นอีก
บ่ละบ่ละ
บ่ เอาเต็มๆมาละใจหอยใจแขนเถอะถ้ามันมีไปอีหลีก็ไปข่อยเว้านำ
ให้บอก
มุเจ้าเว้าเบิดแล้วข่อยสิไปเว้าใส่
แมน เอาละสนะละคำเด้
ค่าเราค่าใบเพิ่นว่ามันสรุปหลาย
เอาก็
เอานั่นกับ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะธรรมเนียม
มันเป็น บุญงานกับมันซื้อกันยังซื้อให้กินอยู่
เอาสิได้500นะเอา
เพื่อตัวเดียว
บ่จะเป็นให้ไร
บ่ได้เป็นให้พี่กินอยากซื้อรอดซ้ำนี่บ่ร้อยเดียว
เอา500 เอา 500 ค่าเราค่าใบเนี่ยหัวหน้าเสียผม
นั่นล่ะนั่นดอกร้อยนึง
บ่
เอาละละมันพอดีขายแล้ว
อะไรเจ้าอันนั้นหลาย
เว้ยนั่นบ่เคี้ยวนี่บักฮานี่
จ้องหยังจึงเกี่ยวป่านกูออกมาเนาะ
เมียสัวว่าเมียผู้นั้นผู้นี้
ไป
บ่ได้นอนบ่
เราร้อยนึงน่ะนะ
เจ้าซื้อเราได้
ขายขายขาย
เราไปซื้อสองเท่พุ่น
ขาย
ขายบ่ไอ้
ขายแล้วเนาะ เขาเจ้าเอาไปว่าขายยังไง ขายแล้วเนาะ
ขายแล้ว
เขาเจ้าจูงไปแล้วผุนเนี่ยว่าบ่ขายอยู่ไหมผุนเขาเจ้าเอาไปแล้ว
ขายหยังก็
เอาขึ้นมาเลยไปซื้อขึ้นได้บัตรนี่
ซื้อได้
เพราะเขาเจ้าเอาไปแล้วเนาะ
ซื้อมันซื้อบ่ได้
ฮะซื้อบ่ได้บ่
เคยข่อยเว้าซื้อบ่ได้ ข่อยเป็นบ่เฒ่าดิเคยเว้าบ่ได้ดิเคยเว้านี่บ่
ตายแล้วบานเขาจะเอาไปแล้ว
เคยเว้าบ่ได้ดิ
เอาขึ้นมาสิ
เทิร์น6,000
2,500เจ้าให้เรา 2,000
นี่บ่เทิร์น6,000ก็ไปรถมันรอ
เอามาตัวนี้ตัวนี้เขาจะเอาไปแล้ว เยอะตัวเดียวนี่
ผู้ไหนนี่ลูกพี่เห็นป่ะมื้อนี้ละสิ
ไอ้โหมาตีดู
ตีลูกพี่มันเนี่ยใส่
เอาพ่อใหญ่หัวมา
เอาคนกลางมาตีมานี่
โอ้ย ตีมึงรู้
บ่ต้องตีดอกบ่ต้องตีดอก 23ขายอยู่บ่
เอาคนกลางมาตี
เออคุณว่า23ขายบ่นี่
ว่าได้ขายสมมื้อนี้ลูกพี่
บ่ต้องตีก็ได้23
23
เฮ้ยบาทนี่
ขายไม่ได้ยาย
รอดแท็กซี่มา
ลื่นเคยไปแล้ว
เสาสี่ขายก็บ่ได้
รอด4,000มาก็ซื้อให้
เอา6,000ได้
โอ้มันสูงโพดเนาะ6,000
ปันกันไปเอา
ปันกันไปรอด6,000ไป ว่าจะเป่าหู โอ้ยลูกน้องเลย
เอาไม่เคลียร์กำไร2,000ลุก ว่าเสีย3,500
แต่ก็ได้แบบ2,000นี่ติ
ไม่ไผสูบยาเนาะ
ว่า เสีย3,500ลุกนี่
ไปเอาเรามาแม่ไปขายงัวเลยแม่
เจ้าสิกินไม่ไหว
บ่ให้หมูเขาเจ้ากินเขาเจ้าทากินเรา
ถ่ายรูปเห็นว่าแม่คนเห็นบ่แม่บ่
เอาเท่าไหร่
ก็เสียวว่า6,000
เว้ยเจ้าก็จะเอาหักแก่เจ้าหลายกับฟังคนซื้อนั้นน่ะเป็นหยัง
เอาน้อง
ฟังคนซื้อน่ะเป็นหยังอย่าฟังเจ้าของเป็น
บ่
โตสิยอกผู้เขาซื้อให้
หยัง
โอ้ยน่าเสีย
เขาอะนะเขาจังสิได้กินเหล้า
มันมอยนังซานแต่ขายซอยกันซอยกัน
ที่จริงผมจะยืมผู้ใดเนาะมายืมให้เนาะเดี๋ยวนะ
เศร้าสี่เท่าไหร่เจ้าสิขายแล้วสัน
จะยืมให้เนาะเพราะว่าเดือนนี้ข่าวซักนี่
อ้ายจะได้ 26
เศร้าสี่เท่าไหร่สิขาย
ยืมให้เนาะ
อ้ายจะได้26นะ
เด้อข้างหลังเด้อ เอาลืมผมไปอีกแล้ว1,000แล้วบัดนี้
เจ้าจะได้
มาประมูลเพิ่นให้3,000แล้วนี่
เอาลืมเนี่ยเอาลืมตัดพ้นภัยให้เท่าไหร่
ให้ลูกน้องลุกจมลูกน้องผมบ่มักงวดรถหกล้อ
บ่ให้ บ่มักว่าถึก
เบื่อว่าถึก
ของมันขายเหรอ
มีจักล้อบัดนี้ลูกน้องตะกี้มีรถหกล้อ
เริ่มเตือนพ้นภัยไม่รับ
บัดนี้ เจ้าลูกพี่ว่ากัน3ล้อแกงวได้3ล้อ
ทั้งว่าหาจะมันฮอตเปลี่ยน
ให้เขาลุก
กันที่แรกแม่เอาเกียร์ไปเปลี่ยนนะ
เพิ่นได้ขายงัวเมื่อกี้เพิ่นเลี้ยงเหล่าหมูพี่น้องนี่
เขาจะว่าไอ้สกุลเปลี่ยน
อันนี้
ไม่ใช่ไปไกลมันดีดเอาเด้อนะ
ยาสูบกระทิม
สา
ยาสูบ
เกียร์ไม่เปลี่ยนนะ น้อยเลย
เอาแม่เฮ็ดแม่เฮ็ดแม่ครับแม่
3,000ก็ได้
บอมันสั่นขึ้นแม่มันก็ได้
บ่ให้เอาซะคนลิ้นเพราะว่า
เจ้าก็เห็นแต่ไม่เป็นผู้ใหญ่นะ ราคาเท่าไหร่
ตลาดนัดบ้านน้ำเมืองได้อพี่น้องเด้อหลังเทคโนพี่น้องทุกมื้อวันศุกร์พี่น้องทุกมื้อวันศุกร์ มื้อนี้ก็งัวควายก็บ่ค่อยหลายดอกพี่น้องแต่ว่าก็ซื้อขายกันได้อยู่ เพราะว่าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อฝนตก เพราะว่าช่วงนี้นั่นมันฝนตกพี่น้อง ตลาดมื้อนี้มันบ่ค่อยหลายปานใดแต่เก่าหลายพี่น้องตลาดนี่หลายเริ่มใหญ่อยู่ แต่ว่ามื้อนี้มันฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อภาวะสุดราคาก็บ่อันนั้นปานใด ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ